สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแก้โน้ตใน IG บน iPhone หายนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องไปเช็คก่อนนะครับว่า IG ของเรานะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่เป็นนะครับ ก็ให้เราทำการอัปเดตนะครับ จากนั้นเราก็เข้ามาข้างในแอปนะครับ ให้เรากดตรงที่รูปโปรไฟล์มุมขวาด้านล่างนะครับ กดไปนะครับ แล้วก็ให้เรากดตรงที่ขีด3ขีดมุมขวาบนนี่นะครับ แล้วก็กดที่การตั้งค่านะครับ ฟันเฟืองอันแรกนี่ครับ กดไปนะครับ แล้วก็เลือกตรงคำว่าบัญชีนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับบัญชีตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นไปใช้บัญชีมืออาชีพนะครับ ตัวสีฟ้านี่นะครับ กดไปนะครับ เราต้องสลับเป็นบัญชีมืออาชีพก่อนนะครับ กดต่อไปเลยครับ นี่ครับ อันนี้เลือกอะไรก็ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดถัดไปนะครับ กดตกลงนะครับ นี่ครับ อันนี้กดย้อนกลับนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรานะครับ เปลี่ยนกลับไปเป็นบัญชีปกตินะครับ กดตรงที่ขีด3ขีดนะครับทำเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดที่การตั้งค่านะครับ ฟันเฟืองนี่นะครับ แล้วก็ตรงคำว่าบัญชีนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่ครับ เปลี่ยนประเภทบัญชีนะครับ แล้วเราก็กดไปคำว่าเปลี่ยนเป็นบัญชีส่วนตัวนะครับ เราต้องเปลี่ยนกลับนะครับ แล้วก็กดไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราลองเช็คนะครับ หรือไม่ก็ปัดแอปออกแล้วก็เข้ามาดูใหม่นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับเราก็สามารถแชร์โน้ต IG เราได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการแก้โน้ตใน IG หายนะครับ บน iPhone นะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ก่อนครับ ใครได้ไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกนะครับ ขอบคุณครับ